สวัสดีครับวันนี้ kunnaba channel ภูมิใจเสนอ เพลงแต่งเองร้องเอง เพลงได้แค่มองคำร้องทำนองโดยพงศธร กุลดา
เธอเป็นดาราส่วนฉันมันแค่ยาจก ฉันตกนรกแต่เธอนั้นขึ้นสวรรค์ ฐานะของเรา นั้นมันไม่เท่าเทียบกัน จนรวยต่างกัน ตัวฉันเลยได้แค่มอง เธอเป็นดาราสูงจนเทียมฟ้าเทียมเดือนส่วนฉันมันคนเลอะเลือนปีเดือนไม่เคยสบาย หากินใส่ท้องกับพี่น้องร่วมก่อเกิดกาย ไม่เคยสบายสุดท้ายเลยได้แค่มอง เธอเป็นดาราส่วนฉันคนพาเนจร แอบไปหลงรักบังงอนแม่คนตางอนนางในดวงใจ ไม่มีเงินทองให้น้องเหมือนคนเขาใหญ่ วาสนาของฉันน้อยไป สงสัยคงได้แค่มอง เธอเป็นดาราส่วนฉันชาวนาจนจน เธอก็เลยไม่สน คนจนที่ชอบขี่ควาย เธอชอบขี่ม้าอานิกาฉันมีแต่ควายไม่มีเงินทองมากมายเธอจึงหายไปจนไกลละหับตา ไม่มีเงินทองมากมายเธอจึงหายไป จนไกลละหับตา